วิเคราะห์ก่อนชกกุมารดอยขุนศึกเล็กแฟนมวยชอบใครคอมเมนต์เข้ามาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับกุมารดอยกับขุนศึกเล็กจะเจอกันวันเสาร์ที่ 6 เมษายนศึก RWS ราชดำเนิน เป็นการชกป้องกันแชมป์นะครับกับขุนศึกเล็กกุมารดอยเป็นแชมป์อยู่นะครับเป็นแชมป์ราชดำเนินขุนศึกเล็กเนี่ยจะได้โอกาสไปท้าชิงครับรอติดตามครับคู่นี้เดี๋ยวได้รู้ผลกันแล้วพิกัดชกอยู่ที่ 118 ปอนด์ครับเข้าสู่บทวิเคราะห์ครับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนักชกวัย 18 ปีจากกระนวนขอนแก่นครับเป็นมวยขวามวยฝีมือซ้อมที่ค่ายมวยครูโต้งมวยไทยนะครับจริงๆตัวปั้มตัวซ้อมของขุนศึกเล็กน้อยนะครับย้ำว่าน้อยไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้เยอะเหมือนที่หลายคนคิดไว้เนาะก็จะมีเพชรสุวรรณนะครับมีซันเดย์มีขุนศึกเล็กมีแค่นี้เลยที่เหลือก็เป็นครูโต้งแล้วก็พี่ชายครูโต้งนะครับเป็นคนซ้อมให้ปล้ำให้แต่แค่นั้นก็เก่งแล้วอาจจะเป็นที่นักชกเก่งเองหรือเปล่านะครับแต่ว่าจริงๆการฟิตซ้อมก็ถือว่าซ้อมดีซ้อมถึงบรรยากาศแวดล้อมต่างๆนานาซ้อมบ้านนอกนะครับมันก็ถือว่าโอเคแล้วก็ได้สีเสื้อได้หน้าเสือของบูมเด็กเซียนเข้ามาช่วยตรงนี้ครับทำให้ไปชกในเมืองกรุงก็แพ้ยากเหมือนกันเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธสำคัญคือเรื่องของหลักเหลี่ยมนี่แหละครับแล้วก็ความเร็วเป็นมวยเชิงดีฟอร์มสดไฟล่าสุดของเขาชนะแปะยิ้มชนะหานนะครับชนะบังตอมีชนะโกโก้มรัตนบัณฑิตมีชนะเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินมีชนะดินเนื้อทองแล้วก็มีชนะพลอยรุ่งเพชรมีชนะเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ที่ผมไล่ฟอร์มให้ฟังเยอะๆเนี่ยเพราะว่าจะได้วัดกับกุมารดอยได้นะครับในเรื่องของการผ่านมวยแล้วก็ชื่อชั้นของตัวที่เขาเคยเจอมาซึ่งเมื่อเทียบกับกุมารดอยแล้วนะครับพูดถึงกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่กุมารดอยเพชรเจริญวิทย์นักชกวัย30 ปีสูง 165ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนเชียงใหม่นะครับแต่ว่ามาเอาเมียที่มหาสารคามก็ได้ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์แต่ดูเหมือนไฟนี้จะเสียไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็คงไปเก็บตัวที่เพชรยินดีเหมือนกันนะครับจะได้คู่ปั้มคู่ซ้อมที่เยอะขึ้นถือว่าการฟิตซ้อมน้ำเลี้ยงดีกว่าขุนศึกเล็กนะครับนี่ผมบอกตามตรงตามสายตามวยขวาเตะขวาครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงนะครับวงนอกก็ได้วงในก็ดีถือว่าเป็นมวยที่อันตรายครับมีจังหวะวินาทีทองกุมารดอยฟอร์มหลังของเขานะครับในมวยไทยมีชนะบังตอเหมือนกันที่ RWS ราชดำเนินแล้วก็มีชกศึกพิทักษ์ธรรมบกสมัยก็ชนะโอเล่เล็กสอแก่นใจชนะแปะยิ้มชนะเสาโทชนะเพชรอนุวัฒน์ชนะเพชรสมหมายถ้าไฟที่เขาแพ้ก็ต้องย้อนกลับไปแพ้ให้กับเพชรศิลาวงอุรชาตอนสดๆนั่นแหละครับแล้วก็มีแพ้เสาเอกอีกเมื่อนานมาแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขาแพ้ก็คือเพชรสุพรรณนะครับเพชรสุพรรณปอประจันศรีซึ่งนี่ผมย้อนฟอร์มกลับไปยาวมากๆเลยนะครับอยากจะให้รู้ว่ากุมารดอยแพ้มวยสไตล์ไหนยังไงแล้วก็แพ้เพราะอะไรยังไงณช่วงนั้นนะครับสรุปก็คือกุมารดอยเนี่ยจะแพ้มวยฝีมือเหมือนกันนะครับถ้าวันไหนที่เขาหลงเหลี่ยมหลงแข้งก็ถือว่าลำบากเหมือนกันแล้วก็สำคัญในเรื่องของช่วงชกอย่างตอนที่เขาชกกับพวกเสาเอกเสาโทนะตัวที่เขาแพ้ก็จะแพ้เสาเอกอจริยะนะครับซึ่งเสาเอกเนี่ยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งนะครับวงในก็เหนียวแน่นด้วยคือเป็นมวยวงนอกที่มีวงในจัดจ้านด้วยนะครับเวลากุมารดอยเข้าไปลุกเนี่ยเสาเอกก็จะจับคอป้องกันเอาไว้ได้ซึ่งตรงนี้ก็แตกต่างจากขุนศึกเล็กพอสมควรนะครับเพราะขุนศึกเล็กก็ยังไม่ค่อยถึงกับวงในมากนักสักเท่าไหร่นะครับน้องจะเล่นฝีมือเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าจะเข้ามาวงในอาจจะเจอศอกไปแล้วนะครับจะมีศอกในตัวแก้เนาะเวลาเจอมวยจับคอวงในสนนราคาคู่นี้เปิดขุนศึกเล็กต่อประมาณสัก 5-3 5-3 5-2 มีครับขุนศึกเล็กต่อแพงอยู่นะครับถ้าพูดกันตามตรงก็ดูราคาณชั่วโมงนี้นะครับก็ตอนแรกมันมา 5-4 เนาะ 5-4 แต่ดูเหมือนคนจะไปเกทับเยอะหน่อยในราคา 5-4 นะครับก็ตอนนี้เหลือประมาณสัก 5-3 เดี๋ยวคงมีการปรับเปลี่ยนแปลงอีกทีแล้วครับเดี๋ยวต้องมารอดูแต่ว่าชั่วโมงนี้วันนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้อยู่อาจจะเชื่อในเรื่องของที่กุมารดอยหายไปนานแล้วขุนศึกเล็กมีรายการต่อเนื่องแล้วครับเชื่อในความสดความแรงเพราะตอนนี้ผมเองก็ยังมองว่าความเร็วยังจะอยู่ที่ขุนศึกเล็กอยู่เพียงแต่ว่าหากกุมารดอยฟิตๆแล้วก็ไล่ติดๆเนี่ยขุนศึกเล็กจะแก้เกมยังไงครับถ้าไม่แม่นจริงๆเพราะกุมารดอยเดินเข้ามาแล้วถ้ามีจังหวะที่ทุบได้เขาทุบนะครับแล้วก็จังหวะวงในนะครับถ้ากุมารดอยมาพันตูมามั่วด้วยตรงนี้เป็นสิ่งที่ขุนศึกเล็กยังต้องแก้อยู่นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะก็เจอกับพวกเสาเอกเสาโทเนี่ยข้อดีของพวกเขาจะเป็นการลัดคอวงในทำให้กุมารดอยทำไม่ได้ออกอาวุธไม่ได้แต่ถ้าแพ้ก็คือจะแพ้ไปที่วงนอกเลยผมยังมองว่าวงนอกขุนศึกเล็กยังไม่แพ้กุมารดอยนะครับแล้วก็เรื่องของกระดูกประสบการณ์แน่นอนกุมารดอยดีกว่ากระดูกประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่านมวยหรือว่าค่าตัวนะครับกุมารดอยดีกว่าโชคโชนกว่าพอสมควรแล้วก็สำคัญในเรื่องค่าตัวอันนี้คือวันวัดได้นะเพราะขุนศึกเล็กเนี่ยแกค่าตัวยังไม่ถึง 60,000 ด้วยซ้ำนะครับส่วนกุมารดอยเนี่ยไปที่หลักแสนแล้วนี่ผมพูดถึงรายการค่าตัวมวย5ยกนะครับเพราะว่าขุนศึกเล็กที่ต่อยวันล่าสุดขุนศึกเล็กได้ประมาณสัก120,000 130,000ครับแต่ว่าถ้าต่อยมวย5ยกได้ 40,000 ถึง 60,000 เท่านั้นคู่นี้ผมพยายามให้ข้อมูลเยอะๆนะครับพยายามให้บอกตัวแพ้ตัวชนะที่ผ่านมาเพื่อที่แฟนมวยนะครับจะได้ดูแล้วก็คิดไปด้วยกันนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงคู่นี้ใครน่าจะชนะนะครับก็อย่างที่บอกผมยังมองว่าขุนศึกเล็กดีกว่าอยู่นะครับใครดีกว่าขุนศึกเล็กดีกว่านะครับความสดความฟิตนะครับเรื่องของความหนักแรงอาวุธเนี่ยพอๆกันแต่ว่าก็ต้องมาดูว่ากุมารดอยนะครับจะมาสไตล์ไหนอย่างไรยิ่ง RWS นะครับ5ยกเนี่ยก็ถ้าออกคะแนนทุกยกด้วยตรงนี้ก็ถือว่ามีสิทธิ์และวัดกันไปทีละยกเลยเพราะว่าในเกมบุกนะครับกุมารดอยมีมากกว่าขุนศึกเล็กนะครับขุนศึกเล็กเนี่ยต้องไปรอดูว่าจะเสริมอาวุธไหนมาแล้วก็สำคัญอย่างที่บอกจังหวะเข้าวงในนะครับเข้าวงในมาปุ๊บเนี่ยถ้ากุมารดอยจะเดินมาสอบศอกหรือว่าเดินมาต่อยหมัดเตะขาเนี่ยขุนศึกเล็กจะแก้ยังไงนะครับตรงนี้ก็ขุนศึกเล็กที่ผ่านมาก็มีเจอแปะยิ้มเนาะซึ่งแปะยิ้มก็ไม่ผ่านกุมารดอยเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ยังวัดบัญญัติยางไม่ได้เท่าไหร่นะครับกุมารดอยนะครับหากจะเดินบุกลุกไล่มานะครับก็ต้องมารอดูแหละครับว่าจะไล่ถึงไล่จนไหมขุนศึกเล็กจะดักอะไรนะครับมีแข้งนะครับมีเข่ามีศอกเสริมเนี่ยจะโอเคไหมแต่ว่าถ้าเรื่องของการจับคอตรงนี้ขุนศึกเล็กถ้าเสริมตรงนี้มาได้ผมว่ากินขาดเลยนะครับตัดสินแพ้ชนะของคู่นี้คงวัดกันที่ความเร็วแล้วก็ความหนักแรงของอาวุธมันพอๆกันนะอย่างที่บอกความเร็วอย่างเดียวเลยครับแฟนมวยมองใครชนะคอมเมนต์ก็มาบอกกันนะครับส่วนตัวผมมองว่าขุนศึกเล็กยังดีกว่านะครับในเรื่องของความสดและก็ความเร็วครับก็มาดูครับว่าจะเป็นยังไงชอบไปก่อนที่ขุนศึกเล็กคุณชอบใครคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับ